ໃນເທື່ອນີ້ຈະພາທຸกคนล่องเรือตามลำแม่น้ำของ สัมผัสกับบรรยากาศ และวิถีชีวิตตามลุ่มแม่น้ำของของลาว สู่เป้าหมายบ้านที่พวกเราจะไป นั่นก็คือบ้านแก้งฮาง ที่จะต้องใช้เวลาในการเดินทางถึง 6 ชั่วโมง
มาฮอดปั๊บก็เจออุปสรรคด่านทำอิดเลยนะ ระวังกระเป๋า
เป็นหมู่บ้านที่อยู่สุดชายแดนเขตเหนือของหลวงพระบาง มาฮู้จักวิธีการผลิตไฟฟ้าชมใช้เองของชุมชนอยู่ที่นี่ และเฮาก็ฮู้ว่าประชาชนอยู่บ้านนี้ก็หาคำขายเอง
สี่หุ้น
มาเบิ่งการเลี้ยงหมูพื้นบ้านแบบพื้นบ้านแท้ๆ
นี่กินข้าวครบหน้าครบตา
การเดินทางเลาะในเทื่อนี้จะได้เห็นฮู้หยังแด่ ติดตามไปพร้อมๆกันกับ Good บ่าวเมืองหลวงพาเลาะ Ep3 ที่บ้านแก้งฮาง แขวงหลวงพระบาง
สบายดีทุกคนเนาะ ก็ถือว่าขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวงอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สำหรับตอนนี้ Good เองก็ได้มายืนอยู่ที่ท่าเรือบ้านดอน อยู่ที่แขวงหลวงพระบางเนาะ ซึ่งว่าสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าพวกเราจะอาศัยในการเดินเรือเนาะ ล่องไปตามแม่น้ำของ ซึ่งมื้อนี้ Good เองก็จะมีจุดประสงค์ในการที่จะเดินทางไปที่บ้านแก้งฮาง ซึ่งว่าบ้านแก้งฮางก็เป็นอีกตื่มหนึ่งบ้านเนาะที่อยู่ในแขวงหลวงพระบาง ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ในเขตชนบท แต่ว่าจะต้องอาศัยในการเดินทางโดยการขี่เรือไปที่บ้านแห่งนั้นนั่นเองทุกคนเนาะ และก็นอกจากนั้นสำหรับท่าเรือแห่งนี้นี่หมายความว่าจะเป็นหนึ่งในเส้นทางหลักของอันนะบรรดาชาวแบ็คแพคเกอร์เนาะ นักท่องเที่ยวต่างประเทศเนาะ โดยเฉพาะก็แม่นชาวแบ็คแพคเกอร์ในการที่ว่าจะอาศัยในการเดินทางเส้นทางของเรือแห่งนี้เนาะ เพราะว่าจะสามารถเดินทางไปที่ปากแบงได้นั่นเองทุกคนเนาะ ก็จะใช้ผ่านโดยการเส้นทางทางด้านเรือทางน้ำของตัวแห่งนี้นั่นเองทุกคนเนาะ เอาละ เดี๋ยว Good จะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งสถานที่นี้ เมื่อเฮามาฮอดแล้วเฮาต้องเฮ็ดหยังแด่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มื้อนี้จะได้พาทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศตามลุ่มแม่น้ำของนั่นเองทุกคนเนาะ ไปเลย ไปแก้งฮาง
แก้งฮาง
โดย บ้านแก้งฮาง
ซื้อข้าวจี่ก่อนเนาะ
สองคนเด้ออ้าย
ข้าวจี่ไปเลย หารกันแหละ
สองคน
สองคน
เจ้า
แก้งฮางใหญ่นี่มัน
แม่นบ่ มีจักแก้งฮาง <laughs> บ่เคยไปจักเทื่อ
แม่นละ แก้งฮางใหญ่นี่
แม่นน่ะ
ชื่อ
ชื่อ Good ผู้เท่าใดเกาะ
85
ตัวนี้ 170,000 เนาะ
แม่นละ
คือตอนนี้ก่อนสิขึ้นเฮือก็ต้องได้ปลดเกิบ แล้วก็เพิ่นจะมีเนี่ยถุงยางนะ <laughs> ปกติอยู่รถแม่นถุงยางเฉพาะเอาไว้ผู้ที่เมารถ <laughs> แต่ว่าอันนี้ถุงยางเอาใส่เกิบนะ เพราะว่าป้องกันบ่ให้ทางในเฮือเปื้อนนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ก็เพราะว่าแน่นอนแล้วผู้โดยสารหลายก็จะมีขี้ดินมีหยังเข้าเฮือนะ ก็จะเปื้อน เนี่ยทุกคน ก่อนจะขึ้นเฮือก็ <laughs> ต้องได้เอาเกิบใส่ถุงยางก่อนเนาะ เพราะว่าบ่ให้เฮือเปื้อนนั่นเองทุกคน แล้วทุกๆคนผู้โดยสารที่มานี่ก็จะใส่คือกันหมดทุกคนเลยเนาะ ก็ต้องได้มีการเอาถุงยางใส่เกิบ ດຽວຕອນນີ້ເຮົາກໍຈະໄປຊອກບ່ອນນັ່ງກ່ອນເນາະ ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າທາງໃນເຕັມຫຼືບໍ່. ເຕັມແລ້ວບໍ່?
ຍ່າງວ່າຍ່າງ
ເຄື່ອງນີ້ເຮົາເອົາໄວ້ນີ້ເລີຍບໍ່? ບໍ່ມີຜູ້ນັ່ງເທື່ອຕິຢູ່ນີ້? ບໍ່ມີເທື່ອບໍ່? ຂໍນັ່ງນຳເດີ. ດຽວເອົາເຄື່ອງໄວ້. ຕອນນີ້ Good ເອງກໍໄດ້ມາຢູ່ໃນທາງດ້ານເຮືອເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸกคน ເພາະວ່າຕອນນີ້ກຳລັງລໍຖ້າຜູ້ໂດຍສານອີກຕື່ມຈັກໜ້ອຍເນາະ ກໍຈະໄດ້ເດີນທາງໄປກັນແລ້ວເນາະ. ເຊິ່ງຂະນະທີ່ເດີນທາງໄປຕາມແມ່ນ້ຳຂອງນີ້ນະ ກໍຈະຖ່າຍບັນຍາກາດເນາະ ເບິ່ງວິຖີຊີວິດຂອງຜູ້ຄົນຢູ່ທີ່ແຄມຂອງນີ້ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເห็ນກັນເນາະວ່າເປັນແບບໃດ.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
ເອົາລະທຸກຄົນ ສຳລັບຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍມາຮອດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ສຳລັບບ້ານແກ້ງຮາງ. ຕອນນີ້ກໍທ່າເຮືອທຽບເຂົ້າຝັ່ງກ່ອນເນາະ. <laughs> ຕ້ອງໄດ້ຂ້າມເຮືອ.
ບໍ່ມີເຄື່ອງຫຍັງແລ້ວຕິ?
ໜ້າຈະບໍ່ມີແລ້ວແຫຼະ. ອ້າຍ ແລ້ວເຮືອພວກເຈົ້າກັບມື້ວັນຈັນແມ່ນບໍ່? ມື້ຮືເນາະ ເຮົາມາແວ່ພວກຂ້ອຍນີ້ເດີ. ກຽມຕົວຈະໄປບ້ານແກ້ງຮາງ. ດຽວຕອນນີ້ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໄປເບິ່ງກ່ອນນະວ່າເສັ້ນທາງຂຶ້ນໄປຈະເປັນແນວໃດເນາະ. ໄອ້ຢາ ຢ່າບອກໄດ້ວ່າລຸຍນ້ຳເນີ້ຍ. ໂອ້ <laughs> ຕາຍລະ ໄດ້ລຸຍນ້ຳຂ້າມໄປເນາະ. ຄິດວ່າຊິຢູ່ອັນແຄມຕາຝັ່ງແລ້ວຍ່າງຂຶ້ນຊະດອກ. <laughs> ນີ້ນະ ກ່ອນຈະຮອດບ້ານກໍໄດ້.
ເອົາເຮືອມາໝູ່ເດີບໍ່ໄດ້. ໂອ້ຍ ຕາຍ
ໄປຄົນດຽວເລີຍ. ຕ້ອງໄດ້ມັດເກີບຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ.
ພະລັງຄົບເລີຍ ຢູ່ທາງລົດໄຟ.
ຂ້າມນ້ຳໄປຮັນນີມູນໄດ້ເລີຍນະ.
บ็อกเซอร์นี่ก็สีสันสดใสขนาดเนาะ ไป เตรียมตัวออกเดินทางได้ ส่งดีๆ เด้อ ระวังแต่มันมื่นเด้อ เนี่ยทุกคนต้องได้ย่างผ่านน้ำนี่ก่อนเนาะ ก่อนที่เฮาจะไปฮอดบ้านทางด้านเทิงนั้น มาฮอดปั๊บก็เจออุปสรรคด่านทำอิดเลยนะ ระวังกระเป๋า โอเค ถึงตาเฮาละบัดนี้ ฮึบ ตึนตึนตึน เอ้ย อ๋อ ก็บ่เลิกปานใดเด้ ส่ำหัวเข่าหน่อยเดียว เนี่ย <laughs> โอ้ย <laughs> โอเค ฮอดบ้านแล้วทุกคน
ເຂົ້າປ່າມາຮັບມໍລະດົກ.
แล้วหลังจากที่เฮาข้ามน้ำเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิย่างขึ้นไปบ้านแก้งฮางเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกตึงหนึ่งหมู่บ้านเนาะ ที่ว่าตั้งอยู่ทางพี้แหละ เทิงแม่น้ำของ ขึ้นมาทางเหนือพี้แหละทุกคน ก็เป็นครั้งทำอิดเช่นกันเนาะ ที่กูได้มาบ้านแห่งนี้เนาะ มาเบิ่งกันว่าอยู่ภายในบ้านเนาะ เฮาจะได้เจอแล้วก็จะได้เห็นแม่นหยังใดเนาะ จะได้เห็นวิถีชีวิตผู้คนเป็นแนวใด การชมใช้ชีวิตของผู้คนในที่นี้เนาะ เพราะว่าบ้านแก้งฮางนี่ก็เป็นอีกตื่มหนึ่งหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านชนเผ่ากะมุนะ ที่อาศัยอยู่
Fly so high, I'm hypnotized.
เอาละทุกคน สำหรับตอนนี้กูดเองก็ได้อยู่ในหมู่บ้านบ้านแก้งฮางเนาะ อยู่ที่แขวงหลวงพระบางกันเนาะ ก็ซึ่งว่าหมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นอีกตื่มหนึ่งหมู่บ้านที่จะตั้งอยู่ใน เขาเอิ้นว่าอยู่บนจุดสุดชายแดนของทางแขวงหลวงพระบาง หมายความว่าชายแดนทางภาคเหนือ ทางโตทางลุ่มแม่น้ำของ หมายความว่าจะมาหยุด หรือว่าจะมาสุดอยู่ที่บ้านแห่งนี้นั่นเองทุกคนเนาะ ซึ่งกูจะให้ทุกคนได้เบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ในบ้านแก้งฮางเนี่ยว่าจะเป็นลักษณะแบบใด มีหยังใดที่จะให้เฮาได้เห็นอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นั่นเองเนาะ ตอนนี้สำหรับอยู่ทางด้านหน้าของกูดปัจจุบันเนาะ ก็จะเป็นเล้าข้าวนะทุกคนเนาะ เป็นเล้าข้าวของประชาชนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งกูจะสังเกตเห็นเนาะ อยู่เล้าข้าวนี่นะทุกคนเนาะ จะเห็นนำกันบ่นะ ตัวนี้นะก็จะเป็นไม้เนาะ ที่ว่าประชาชนเพิ่นได้ออกแบบมาโดยเฉพาะเลย เพื่อเป็นการป้องกันเนาะ บ่ให้หนูเนาะขึ้นไปกัดกินข้าวอยู่ทางด้านเทิงของเล้าข้าวนั่นเองเนาะ ซึ่งว่าเป็นแนวคิดของแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะทุกคน ก็จะนำใช้ไม้แป้นเนาะ เป็นไม้ที่ใช้ไม้ต้นลำใหญ่เนาะ แล้วก็มาตัดให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ทุกๆ เสาเนาะ จะมีหมดเลยทุกจุดนะทุกคน จะเห็นบ่ จะมีอยู่แต่ละเสาเนาะ เพราะว่าเป็นการป้องกันบ่ให้หนูเนี่ยขึ้นไปกินข้าวอยู่เทิงนั่นเอง ก็ถือว่าเป็น ຫົວຄິດປະດິດສ້າງເນາະ ຂອງພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เนาะ
นครหลวงพระบาง แขวงหลวงพระบาง
ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นอีกตื่มมุมหนึ่งของบ้านนั่นเองทุกคนเนาะ ก็จะสังเกตเห็นก็จะมีก้อนหินหลายพอสมควรเนาะ สำหรับอยู่บ้านนี้ก็สมกับชื่อที่ว่าเป็นบ้านแก้งฮางเนาะ ก็อาจจะมาจากหมู่บ้านแห่งนี้จะมีแก้งอยู่ทางน้ำของเนาะ ก็คือช่วงน้ำลงน้ำแล้งก็จะเห็นมีแก้งน้ำนั่นเองทุกคน แล้วก็สำหรับก้อนหินที่เราเห็นอยู่นี่เนาะ อยู่ในบริเวณนี้นี่ ตามกูถามชาวบ้านเนาะ เพิ่นก็บอกว่าแต่ก่อนในบ้านแห่งนี้ก็จะเป็นภู แล้วก็จะมีก้อนหินหลาย แล้วก็ประชาชนจะมาอาศัยอยู่ เพิ่นก็เลยได้มีการจัดสรรบางเฮือนบางอย่างต่างๆ แล้วก็ยังคงมีก้อนหินเนาะ ที่อยู่ในบริเวณบ้านนี้หลายสมควรสำหรับอยู่บ้านแห่งนี้ นักเลงอยู่บ้านสู้กันนะตอนนี้ <laughs> แอะ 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 เนี่ย ขี้ดื้อแท้ อันนี้เนี่ยเป็นบาง
แม่นว่ะ บางปั้นคำ
ตัวนี้นี่ใช้มาโดนปานใดแล้วแม่ ตัวนี้
โอ้ ได้ฮอด 30 ปีแล้วตัวนี้
30 ปีแล้ว
เออ
แสดงว่าเดี๋ยวนี้แม่ก็ยังนั่นอยู่บ่ ยังไปเคิ่งอันนั้นบ่
คันน้ำลงหว่างเดือน 4 เดือน 5 ก็ได้ไปลงน้ำ
อ๋อ หมายความว่าเฮาจะอาศัยช่วงน้ำลงต้นเดือน 4 เดือน 5 เนาะ
ได้หลายสุดเท่าใด
เคยปั้น เคยอันเอาบางไปเคิ่งไปปั้นเอานี่ได้หลายประมาณส่ำใด
โอ้ ฮอด 2-3 บาทละโอ้
2-3 บาทพุ้นนะ
2-3 บาทคำละโอ้
โอ้ เป็นตาย้ายมาอยู่พี้ได้เฮา <laughs> เนาะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นบางเนาะ กะเป็นหยังจึงอยู่บ้านเฮานี่ เฮาจะสังเกตเห็นว่าแต่ละหลังคาเฮือนนี่เกือบว่ามีบางฮ่อนคำหมดเลย
ก็ย้อนฟ้าแล้ง ผู้ใดบ่มีก็ได้เฮ็ดอยู่ป่ามาใช้ ฟ้าแล้งบ่มีเงินซื้อข้าวอันเดไปปั้นบาง ปั้นบางแล้วเอาคำนั้นขาย แล้วก็มาซื้อข้าวสารกิน
หมายความว่ามันจะเป็นช่วง บางช่วงที่มันฟ้าแล้งฟ้าหยังเนาะ
แม่น
เฮาบ่ได้ คือว่าผลการทำการผลิตบ่ดีซี้ซะเนาะ
แม่น
ก็ต้องได้อาศัยในการไปเอาบางนี่ไปปั้นซองคำเพื่อไปแลกเปลี่ยนเอาเนาะ ทุกคน สำหรับทุกคนเห็นอยู่ปัจจุบันนี้ คันอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเป็นน้ำหยังเกาะแม่
น้ำบา
น้ำบาเนาะ น้ำบานี่เพิ่นจะอาศัยเวลาที่เพิ่นฮ่อนคำมาเนาะ ฮ่อนคำมาแล้วเพิ่นก็จะเอาตัวนี้นี่ถอกใส่แม่นบ่ ถอกใส่อันน่ะ ตัวคำหั้น ตัวปึกหั้น เพื่อว่าให้มันกัด
เพื่อให้มันจับเอาคำหั้น
แล้วก็เฮาก็จะได้เป็นเม็ดคำ
นี่
ที่สมบูรณ์
บีบอันนี้มันจับเอาแล้วเฮาก็บีบอันนี้มันก้อนคำแล้วเด้
อันนี้เป็นก้อนคำอยู่ในนี้แล้วนะ
แม่น เฮาไปเผาแล้วมันก็แดง
อ๋อ แต่ว่าก้อนคำที่เฮาจะเห็นนั่นที่เป็นคำสดๆ เนาะ
แม่น
ที่ว่าเครื่องมามันจะบ่ได้เป็นเหลือง คือเฮาเห็น
ทำอิดมันอยู่ในอันปึกนั้นมันเหลือง
มันเหลืองบ่
บัดนี้เฮาเอาจ้าวนี่ไปจับเนาะ เฮาฮ้อนเอาจ้าวจับแล้วเฮาก็มาบีบอยู่แผ่นี่นะ บีบอยู่ในแผ่นี่แล้วมันก็ติดอยู่นี่ เฮาก็เป็นก้อนไว้
โอเค โอเค ทุกคน สำหรับเครื่องมือที่เฮาเห็นนี่ก็จะเป็นบ้าง แล้วเฮาจะสังเกตเห็นว่าเพิ่นจะเอาสีดำมาทานี่อีกตื่มแล้วเนาะ เพราะว่าเวลาอาศัยในการไปเคิ่ง เวลาไปฮ้อนเอาคำเนาะ มันจะได้เห็นอันโตชิ้นส่วนของคำหั้นละเอียดขึ้นเนาะ เพราะว่ามันจะสีจะตัดกับโตสีดำนี่แหละเนาะ แต่ว่าโตนี้ฮอด 30 ปีแล้ว
แม่น
โอ้ <laughs> ถือว่าโดนสมควรอันนี้เนาะ
โดนสมควร คันผู้ใดบ่ช่างใช้นี่แตก
แตกเลย
อันนี้เฮาฮักษาบ่ถืกแดดมันก็ดี
ปีนี้น้ำลงนี่อีไป
แม่น
เคิ่งอีกบ่
อันนี้อีแม่ก็ไปปั่นแต่ 6 มื้อ
อ๋อ
6 มื้อ ก่อนเท่า 3 มื้อ
อ๋อ ตัวนี้นี่ประมาณเท่าใดนี่ จักสลึงจักบาท ถึงประมาณส่ำนี้
ได้ 4 หุนเด้อ
4 หุนน่ะ โอ้
4 หุนหรือ 5 หุน ก็หุน 300,000 มื้อหั้นหุน 330,000 เดี๋ยวนี้
หุนหนึ่ง 330,000
แม่น
โอ้ย ตัวนี้ตัวแฮงราคาคำขึ้น ตัวแฮงได้เงินดี
คันไปขายอยู่ฮ้านก็ได้ 3 หุน 5
เออ นี่นะ
350,000
เนาะ ทุกคนก็เชื่อว่าอยู่ในหมู่บ้านนี้ นอกจากที่ว่าเฮาจะเห็นเพิ่นมีการเฮ็ดการผลิต อันเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังเนาะ เฮ็ดสวนแล้วเนาะ บางครอบครัวก็ถือว่าจะอาศัยนี่แหละในการใช้บ้างในการไปฮ้อนเอาคำ เคิ่งคำเนาะ มา
ยังว่าเสียดายน้ำเพิ่นอีตันเขื่อนน้ำขึ้น ย้านอีบ่ได้เล่นคำ
อนาคตต่อหน้าเนาะ มันมีเขื่อนน้ำของอยู่ลุ่มเนาะ
ข้อยก็แม่นฮ้อนใจ เฒ่าแก่ก็ไป อยากได้คำไว้อัน โอ้
เอาละทุกคน สำหรับมื้อกี้เนาะ เฮาก็ได้รับรู้เรื่องราวของพ่อแม่ประชาชนอยู่ในเขตบ้านนี้แล้วเนาะ ว่าอีกส่วนหนึ่งเนาะ ก็เป็นอาชีพเสริมของพ่อแม่ประชาชนก็คือ นอกจากทำการผลิตแล้วก็เพิ่นจะอาศัยในการฮ้อนคำเนาะ ใส่บ้างฮ้อนคำเพื่อเอาไปขายอยู่ในตัวเมืองนั่นเองเนาะ ก็เกือบทุกหลังคาเฮือนก็ที่กุดย่างเข้ามาก็จะเห็นมีบ้างเนาะ ที่เพิ่นเอิ้นว่าเป็นบ้างนั่นเอง อุปกรณ์ตัวนั้นก็เกือบมีทุกหลังคาเฮือนเลยเนาะ ช่วงแล้งๆ น้ำลง ช่วงเดือน 4 เดือน 5 น่าจะเป็นช่วงน้ำลงน้ำใส ทุกคนก็จะอาศัยในการไปซอกหาคำตัวนั้น แต่สิ่งที่เขาเจ้ากังวลก็คือว่า ณ ปัจจุบันนี้เนาะ ก็อยู่ทางด้านลุ่มของบ้าน หรือว่าทางด้านลุ่มของแม่น้ำของเนาะ ที่เฮาขี่เฮือขึ้นมาในมื้อนั้นที่เฮาเห็น ก็คือเพิ่นจะมีการสร้างเขื่อนน้ำของอยู่หั้นเนาะ ฉะนั้นแล้วอาจจะเฮ็ดให้น้ำอยู่ในบริเวณบ้านนี้มันยื่งขึ้น เมื่อมันยื่งขึ้นก็จะเฮ็ดให้ประชาชนบ่สามารถที่จะลงไปฮ้อนเอาคำ หรือว่าไปปั้นเอาคำได้นั่นเองนะทุกคน ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนอยู่แถวบ้านนี้เพิ่นก็กังวลว่าต่อหน้าไปก็อาจจะบ่ได้มีฮ้อนคำขึ้นอยู่ที่บ้านแห่งนี้เนาะ ก็อาจจะบ่ได้รายได้เสริมนั่นเองเนาะ โอ้ แล้วเราก็มาเจอบนจุดที่เป็นสานด้งเนาะ สานเอาไปขายบ่พ่อ หรือว่าสานใช้อยู่บ้าน
สานขาย
สานขาย
เราก็ได้ขายหลายเติบ โอ้ ปีนี้
แม่นบ่ ได้จักหน่วยแล้วจึงเอาไปขายเทื่อหนึ่ง
ขายอยู่บ้านนี่นะ
ขายอยู่บ้านนี่
ขายตามบ้านบ่พอ
ตามบ้านตามเมืองเขามาเห็นแล้วเขาซื้อ
อ๋อ
สานปะไว้นี่คืออันนี้นี่ เขามาเห็นเขาเอา
ขายนี่คันเป็นหน่วยหนึ่งเท่าใดนี่ ด้งฟัดข้าว 50,000 โอ้ สานนี่ดนแล้วบ่ อีพ่อสานดนแล้วบ่
ฮะ
สานนี่มาดนแล้วบ่
เดี๋ยวนี้เรา แต่กี้เรายังเฮ็ดเวียก นี่เฮ็ดเวียกบ่ได้ เราก็สานขาย
นอกจากสานด้งแล้วสานหยังแด่ หวด
หวด
มีหวด มีด้ง มีกะต่า กระบุง
กระบุงบ่สาน
บ่สาน บ่สร้าง
ตั้งแต่ด้งก็อันเครื่องฮ้อนห้ำหั้น อันหวดหั้น
นะ ก็เป็นวิถีชีวิตแบบชาวบ้านนะทุกคน อันนี้มันขอบมันแม่นบ่นี่ ขอบด้ง
บ่ใส่ขอบมันก็บ่ได้
ขนมได้เนาะ ได้ว่า อ๋อ เป็นห่วงเลยเนาะ คือว่า
ก็สำหรับตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเด็กน้อยอยู่บ้านเนี่ย เพิ่นจะพาจุเฮาไปเบิ่งบ่อนอันที่ประชาชนเพิ่นใช้ไดในการปั่นไฟเนาะ ว่าผลิตไฟมาสุมใช้อยู่ที่หมู่บ้านเนาะ แล้วก็บ่อนที่เฮาย่างกายมานี่ก็จะเป็นบ่อนอันนั้นคอกเป็ดคอกไก่เนาะ ที่ประชาชนเพิ่นเลี้ยงสัตว์อยู่เขตนี้ คือตอนนี้เฮาอยู่เทิงบ้านนี่ก็จะได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ทางด้านลุ่มนี้ค่อนข้างดังพอสมควรนะทุกคน เดี๋ยวจะลงไปเบิ่งว่าบ่อนที่เพิ่นผลิตไฟมันจะเป็นแนวใดเนาะ เอาละครับ ตอนนี้เนาะ เฮาก็มาฮอดสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นจุดที่ประชาชนใช้เป็นบ่อนผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเองนะทุกคนเนาะ ทุกคน สำหรับความแฮงของได หรือว่าความแฮงของจักรอันนี้ที่ประชาชนใช้นี่เนาะ เพิ่นว่าจะอยู่ความแฮงของจักรก็คือ 1,500 เนาะ แต่ว่าไฟหั้นกะเพิ่นกะบ่สามารถที่จะแทกออกมามันอยู่ประมาณเท่าใด กูสังเกตเห็นเนาะ ก็คือว่าจะสามารถเบิ่งโทรทัศน์หรือว่าเบิ่งทีวีได้ แล้วก็สามารถใช้ดอกไฟประมาณดอกสองดอก หรือว่าสามดอกก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็สากแบตเตอรี่โทรศัพท์จังซี่เนาะ ก็ถือว่าใช้ได้ปกติ แต่ว่าจะบ่สามารถใช้ประเภทเครื่องใหญ่ๆ ได้ เช่นว่าตู้เย็นบ่จังซี่เนาะ จะบ่สามารถที่จะใช้ได้เนาะ สำหรับความแฮงของไฟนี้เนาะ ก็หมายความว่าผู้ที่มีไดก็จะใช้แบบนี้ ส่วนผู้ที่บ่มีไดจังซี่ก็จะใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ อิงจากพลังงานจากแสงอาทิตย์ แต่มื้อใดที่คือจังซี่ คือมื้อนี้เนาะ ฟ้าบดจังซี่ กะไฟก็อาจจะบ่หลายเนาะ สำหรับผู้ที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์จังซี่เนาะ กะสำหรับที่ทุกคนเห็นในปัจจุบันนะ กู๊ดก็พาทุกคนมาอยู่สถานที่นี้ก็คือไทบ้านที่เอิ้นว่าเป็นห้วยแก้งแม่นบ่ เนาะ มื้อนี้เฮามีไกด์นำเที่ยวสองคน <laughs> ห้วยแก้งเนาะ ก็เป็นห้วยหนึ่งที่ว่าเป็นห้วยหลักสำคัญของประชาชนอยู่ในหมู่บ้านนี้ ในการที่ว่าจะอาศัยเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเนาะ ขึ้นไปชมใช้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของห้วยที่นี่ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติที่งดงามอีกตื่มแบบหนึ่งนะทุกคนเนาะ ซึ่งในห้วยแห่งนี้ก็ในช่วงที่น้ำลดน้ำแห้ง เฮาก็จะได้เห็นเป็นลักษณะเป็นน้ำตกตาดเป็นแบบนี้เนาะ ก็ถือว่าผู้ใดที่ว่ามาบ้านนี้ก็ถือว่าจะมาสามารถที่จะมาเบิ่งห้วยตัวนี้ได้เนาะ แล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ น้ำนี่เย็นขนาดใดได้ทุกคนเนาะ เดี๋ยวตอนนี้กู๊ดเองจะลองไปลิ้นนำเด็กน้อยอยู่เบิ่งเนาะว่าสิเป็นแนวใด เพราะว่าความจริงลิ้นหมากข่างนี่ก็ตอนยังน้อยกู๊ดเองก็เคยลิ้นเช่นเดียวกันเนาะ แต่ว่าก็ด้วยเวลามันດົນนานไปหั้นนะ ก็เดี๋ยวสิมาลองลิ้นนำเด็กน้อยเบิ่งว่าสิเป็นแนวใดเนาะ สำหรับหมากข่าง ณ ตอนนี้ เอ้า จับเลย ส่วนทุกคนเห็นนี่ก็เป็นหมากข่างเองนะทุกคน นะ ก็เป็นการนำใช้ไม้เนาะ แล้วก็จะมีเชือกเนาะ เพราะว่าต้องมีเชือกเลยเนาะ เพราะว่าเป็นเชือกนี่จะเป็นตัวเฮ็ดให้มันหมุนมันปิ้นนั่นเองทุกคนเนาะ ก็เอาละทุกคน สำหรับเมื่อกี้กู๊ดเองก็ได้ทดลองลิ้นหมากข่างนำเด็กน้อยเนาะ ก็เป็นการทดลองย้อนในเป็นวัยเด็กอีกตื่มเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าลิ้นหมากข่างนี่ก็เป็นกีฬา คันสิว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านเนาะ ส่วนใหญ่ก็ในเด็กน้อยในหมู่เขตชนบททั่วๆ ไปนี่ก็ที่มันบ่ทันมีโซเชียลมีเดีย ตอนบ่ทันมีอินเทอร์เน็ตอิหยังต่างๆ เข้ามา ฉะนั้นก็ถือว่าการละเล่นแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติโดยเด็กน้อยเนาะ ก็จะเป็นการเล่นอยู่ในเขตชุมชนเพื่อให้ความม่วนซื่นให้แก่ตัวเอง ทีมงานเฮาเนาะ ก็จะลอง เอาดีๆ ได้ <laughs> เอาให้มันรอด เอาให้มันรอด เนี่ย ผ่าฟืนเป็นแล้วมาซอกเมียแถวนี้เลยแหละ นี่ อาชีพผ่าฟืนเก่า <laughs> นะ เดี๋ยว ต้องให้มันหมดนี้ก่อนได้ เนี่ย ให้มันหมดสามสี่ต้นนี้ก่อนจึงค่อยกลับได้เนี่ย <laughs> เอา ไปเกือหมูอ่ะ เกืออยู่ไส เทิงพุ้นน่ะ อยู่นี่ป่ะ คอกนี่ป่ะ อยู่เทิงพุ้นป่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งบ่อนเลี้ยงหมูเนาะ ของชาวบ้านอยู่นี่ ห้าโต ครบพอดี <laughs> ไปโละไก่เนาะ ซอกยาก โอ้ นี่กินข้าวครบหน้าครบตา ก็จะมีฮำแล้วก็สาลีนั่นเองเนาะ ที่ประชาชนเพิ่นปลูกเอาไว้เฉพาะเกือหมู ก็สำหรับการเกือหมูก็ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะ การเกือหมูในช่วงค่อยค่ำลงแลงเนาะ อยู่ที่บ้านแห่งนี้เนาะ Good เองก็ได้พาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศกันเนาะ ก็เป็นวิถีชีวิตแบบชาวบ้านนั่นเองทุกคน ก็สำหรับตอนนี้เนาะ ก็ที่ทุกๆ คนเห็นปัจจุบันนี้ก็เป็นทางชาวบ้านเนาะ อยู่ที่บ้านแก้งฮางแห่งนี้ ก็ถือว่าอีกตื่มหนึ่งอันอาชีพเนาะ หรือว่าเป็นอาชีพที่ประชาชนเฮ็ดอยู่นี่ก็คือการปลูกหมากแตงขาย ซึ่งในยามนี้ก็เป็นฤดูที่เก็บเกี่ยวหมากแตงอยู่ไฮ่เนาะ ก็จะได้นำเอามาขายให้แก่แม่ค้าคนกลางที่เพิ่นจะมา เก็บกับประชาชนอยู่ที่บ้านแห่งนี้เลยเนาะ กะหมายความว่าประชาชนในหมู่บ้านนี้นอกจากจะเลี้ยงสัตว์สาวาสิ่งแล้ว สิ่งหนึ่งก็เป็นอาชีพเสริมเขาเจ้าในการหารายได้ ก็คือการเก็บหมากแตง หรือว่าเอาหมากแตงอยู่ไฮ่มาขายให้กับแม่ค้าคนกลาง ก็จะมาเก็บซื้ออยู่กับบ้านแห่งนี้เลยนะทุกคน มาแล้ว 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 ตกใส่หัวแล้ว ตกใส่หัวแล้ว <laughs> เอาละทุกคน สำหรับตอนนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศในตอนกลางคืนเนาะ อยู่ที่บ้านแก้งฮางนี่เองเนาะ ก็ซึ่งว่าในปัจจุบันนี้กูดเองก็จะได้พักผ่อนเนาะ ตอนค่ำอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เนาะ แล้วก็ที่บ่อนกูดนอนปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเฮือนของนายบ้านนั่นเอง แล้วก็ที่ทุกคนเห็นเป็นแสงไฟโฮงนี่ก็ถือว่าจะเป็นแสงไฟที่ชาวบ้านอยู่ที่บ้านแห่งนี้เนาะ ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะใช้จักรในการปั่นกระแสไฟฟ้าใช้เอง โดยการอาศัยน้ำห้วยอยู่ที่บ้านแห่งนี้ในการสร้างกระแสไฟฟ้าตัวนี้ขึ้นมา โดยการใช้ได จะเป็นไดในการปั่นไฟ แล้วก็สุมใช้ไฟอยู่บริเวณในภายในบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากการใช้จักรในการปั่นไฟใช้เองเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะเห็นว่าก็ถือว่าก็ใช้ได้อยู่เนาะทุกคนเนาะ ก็มีความแฮงอยู่พอสมควร แล้วก็คือเฮาสากแบตเตอรี่ใช้หยังก็ยังถือว่าใช้ได้ปกติเลย คนมาเบิ่งนะ สำหรับอาหารเมนูมื้อแลงของพวกเฮามื้อนี้เนาะ กะเอื้อยเพิ่นได้จัดแจงอาหาร ก็จะเป็นหน่อไม้แม่นบ่เอื้อยนี่ หน่อไม้ที่ในยามฤดูนี้ส่วนใหญ่กะเนาะ หน่อจะออกหลาย อันนี้เพิ่นเอิ้นเป็นหน่อหยังนี่
หน่อไหล
หน่อไหล แล้วก็จะมีแจ่วเนาะ ก็เป็นอาหารพื้นบ้าน จึงจะเข้ากันเนาะ <laughs> มีหน่อก็ต้องมีแจ่ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแกงปลา เป็นปลาน้ำห้วยเนาะ ปลาธรรมชาติเด้อทุกคนนี่นะ โอ้ กำลังฮ้อนๆ เลยนะ น่าแซ่บเลยนี่ อยู่แถวเขตบ้านเฮาเนาะ เขตอยู่ในชนบทบ้านเฮา สิเรื่องอาหารการกินกะบ่ค่อยยากเนาะ
สบาย
สบายแม่นบ่ ตอนแลงมากะคิดหยังบ่ออกกะลงห้วย หาปูหาปลาเนาะ <laughs> นี่พร้อมเสิร์ฟนะทุกคน กะซึ่งว่ายอมรับเลยเนาะทุกคน กะสำหรับบรรดาบ้านที่กูดได้ไปนี่ กะส่วนใหญ่เรื่องอาหารการกินเนาะ กะพ่อแม่ประชาชนกะส่วนใหญ่กะถือว่าอุดมสมบูรณ์เนาะ ยังอุดมสมบูรณ์กันอยู่เนาะ กะคือจะเอิ้นว่าหากินตามฤดูเลยเนาะ ฤดูนี้ก็จะมีอาหารประเภทนี้ ฤดูนั้นก็จะมีอาหารประเภทนั้น สิคือยามนี้กะช่วงฝนกะช่วงน้ำมา ปลาหลายซี้นะเนาะ มี คือเอิ้นว่ามีหน่อ มีผัก พืชผัก เป็นเครื่องป่าของดงก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ ก็จะค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เนาะ ก็ถือว่าอาหารการกินก็บ่ได้อึดบ่ได้ยาก ถือว่าสบายเนาะ สบายกว่าในเมือง <laughs> รู้สึกว่าในเมืองเฮานี่ต้อง อิหยังก็ต้องได้ซื้อทุกอย่างเลยเนาะ ต้องได้ใช้จ่ายหลายทุกอย่างเลย เมนูมื้อนี้ มีแกงปลา มีหน่อไม้ แจ่ว
ລອງຊີມດູ ຈາງຫຍັງ.
ແລະນີ້ກໍເປັນເລື່ອງລາວທັงหมดที่เกิดขึ้นอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่กู๊ดได้มาเยี่ยมยาม แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่พิเศษ ที่ได้เฮียนฮู้และฮู้จักผู้คนในบ้านแห่งนี้ อย่างน้อยก็เฮ็ดให้กู๊ดฮู้ว่า ความສີວິໄລອາດຈະບໍ່ໄດ້ແມ່ນຄວາມສຸກທີ່ດີທີ່ສຸດ ແລະ ສະເໝີໄປ, ແຕ່ມັນຂຶ້ນກັບຄວາມເພິ່ງພໍໃຈ ແລະ ຮູ້ຈັກໃນຄວາມພໍດີ. ເທົ່ານີ້ກໍພໍແລ້ວ.